โอเคครับสำหรับใน part นี้นะครับเราจะมาเริ่มทำโปรเจกต์แบบ sample กันนะครับหรือถ้าหากว่าใครมีเนื้อหาแล้วเนี่ยก็สามารถทำไปพร้อมกันได้เลยนะครับ เอาละเรามาลุยกันดีกว่าเมื่อเราเปิดมาแล้วอันดับแรกเลยผมเชื่อว่าถ้าใครมาเจอหน้าตาอย่างนี้เนี่ยงงแน่นอนนะครับอันดับแรกให้เราเขียนสคริปต์ก่อนสคริปต์คืออะไรสคริปต์คือ guideline เป็นเหมือนกับเป็น storyboard ว่าวิดีโอเนี่ยจะดำเนินเป็นแบบไหนก็คือมันเป็นตัวช่วยที่จะ scope เนื้อเรื่อง ของ content ของเรานะครับซึ่งอันนี้ผมก็ ทำในเพจเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็น sample นะครับวิธีการทำ whiteboard animation demo นะครับทีนี้พอขั้นตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดีไซน์เป็นยังไงนะครับในซีนแรกผมดีไซน์ในหัวว่าจะทำเป็นเทคแล้วก็ตามด้วยรูปนะครับถ้าทำเป็นเทคปุ๊บ ผมจะพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้เราสามารถเลือกฟอนต์ได้นะครับว่าอยากได้อะไรโปรแกรมนี้เวลาที่พิมพ์ฟอนต์อะไรนะครับพยายามปรับให้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าโปรแกรมนี้เนี่ยบางฟอนต์เนี่ยมันจะไม่รองรับภาษาไทยนะครับเอาเป็นอันนี้แล้วกันในตอนแรกผมจะพิมพ์เป็นวิธีการทำ whiteboard animation นะครับผมก็จะพิมพ์เป็น how to make whiteboard ทีนี้ เราได้ฟอนต์ของเราแล้วนะครับทีนี้เราสามารถปรับสีได้ สมมุติผมเอาสีนี้แล้วกัน ปึ้ง มาแล้ว ในส่วนหน้านี้เราสามารถที่จะขยับได้ทำอะไรก็ได้นะครับซูมก็ได้ทำอะไรก็ได้เลยตรงนี้ไทม์ไลน์มันมาแล้วนะครับเราสามารถที่จะล็อก layer ได้อันนี้คือเป็นการดูกล้องนะครับส่วนอันนี้ เป็นการ edit อะไรต่างๆนะครับในหน้าจอตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนค่าต่างๆกับมันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปมือ รูปมือหรือรูปอะไรนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะครับเราเอาเป็นแบบมือของคนคนนี้แล้วกันอ่ามือเดิมเอาอันนี้เนาะ ถ้าต้องการกดตกลงนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะไปปรับค่าอะไรมันก็ได้ อยากจะให้แอนิเมชันเป็นแบบไหนอ่าเราสามารถ preview ดูได้ มาเราสามารถดูตัวอย่างได้เลยว่าจะให้แอนิเมชันเนี่ย มันเป็นแบบไหนตรงนี้ก็คือความยาวในการ เคลื่อนที่ของมือหรือว่าความยาวในการเล่นอันนี้คือเมื่อมันเคลื่อนไหวเสร็จแล้วมันจะหยุดไปก่อนส่วนเอาคำว่า transition ตรงนี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนไปเฟรม อีกเฟรมหนึ่งนะครับก็เราก็สามารถไปเซตได้เลยทีนี้เนี่ยเราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็สามารถที่จะกด play และดูตัวอย่างได้เลยถ้ามันยาวไปก็สามารถที่จะ ทำให้มันเขียนเร็วขึ้นอ่ะกดตกลง ทีนี้เราเราอยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงกด play ปึ้ง สำหรับคนที่ใช้เป็นตัวทดลองมันจะมีลายน้ำนะครับ ถ้าหากว่าคนไหนที่ซื้อหรือเช่าไปรายเดือนแล้วเนี่ยลายน้ำมันจะไม่โผล่นะครับ อันนี้ผมก็เป็นแบบตัวทดลองใช้นะครับ ถามว่าสามารถใช้งานได้ไหมก็ใช้ได้ ถือว่าเอามาฝึกใช้งานก่อนที่เราจะซื้อจริง อันนี้เรามาลองเล่นดูก่อนนะครับอ่าตอนนี้เราได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราอยากได้รูปสักรูปหนึ่งอ่า whiteboard animation อ่าทีนี้เราจะใส่รูปให้เรากดที่ add image นะครับ เราสามารถ add ไปได้เลยบอร์ด ผมหาคำว่าบอร์ดสมมุติเราอยากได้อันนี้ ในรูปนี้เราก็สามารถที่จะ adjust เปลี่ยนอะไรก็ได้เลยนะครับเปลี่ยนได้หมดเลย สำหรับใน layer อันนี้เราก็สามารถที่จะปรับแต่งอะไรก็ได้ เราอยากให้รูปภาพเป็นแบบไหนก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สามารถเขียนสามารถดีไซน์สามารถทำอะไรได้เลย move ตกลง ทีนี้ถ้าเราอยากดูก็กดดูได้ อ่าได้แล้ว ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนมุมกล้องล่ะต้องทำยังไงให้เรากดที่ตัว View Element Camera ตรงนี้นะครับถ้าเรากดตรงนี้เนี่ยมันจะแสดงมุมกล้องของตัว layer นั้นๆแต่ว่าถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้ถ้าเราอยากจะได้มุมกล้องที่มันใกล้กว่านี้ หรือใกล้กว่านี้ก็ สามารถกดได้แล้วก็กดตัว Set Camera ตรงนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนมุมกล้องทีนี้เรามาดูใหม่ ชวบ อ่า เรียบร้อยแล้วต่อไปตอนนี้เนี่ยเราได้แล้ว หัวข้อหนึ่งอ่ะต่อไปสิ่งที่ต้องมีอ่าสิ่งที่ต้องมีปุ๊บทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ move ไปส่วนไหนก็ได้ของตัวโปรเจกต์ของเรา แฟบอ่ะเราอยากมาตรงนี้ในหัวข้อสิ่งที่ต้องมีผมขอพิมพ์เป็นคำว่า equipment ละกันนะครับ equip ที่แปลว่าสิ่งของ e q u I I P M E N T equipment สมมุติสมมุตินะครับสมมุติเป็นคำว่า equipment ถ้าผมพิมพ์ผิดก็ ขออภัยด้วยนะครับอ่า equipment ถ้าเราไม่ชอบฟอนต์เนี่ยเราสามารถที่จะไป custom ได้เลยคำว่า edit text เราสามารถไปเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรได้นะครับกดตกลง equipment อยากจะให้มันอยู่ตรงไหนก็ทำได้เลยนะครับเราอยากจะเซตมันอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับแม้กระทั่งมุมกล้องกด set camera ทีนี้เนี่ย เปลี่ยนบ้างอยากให้มัน fade เข้ามา อ่า อยากให้มัน fade เข้ามาก็ทำได้เหมือนกันกดตกลงทีนี้เรามาดูแต่ตอนแรก ต่อไปนะครับ ตอนนี้เราถึงหัวข้อ equipment ก็คืออุปกรณ์หรือสิ่งที่ต้องมีนะครับ ถ้าเราดูใน paper ที่เราทำอ่ะสิ่งแรกก็คือ content นั่นเอง content เอาเป็นรูป รูปหนังสือเลยกันอ่า content สมมุติเป็นรูปหนังสือกดตกลง สำหรับเนื้อหาผมเอาเป็นรูปสมุดแล้วกันเนาะสมมุตินะอ่า รูปสมุดสามารถทำอะไรก็ได้เลย ทีนี้เนี่ยเราอยากจะให้มันวาดอ่าถ้าอยากจะให้มันวาดปุ๊บ เราก็สามารถที่จะไปเซตได้เป็นขาวดำหรือทำอะไรก็ได้เลยอ่ะทีนี้อยากจะให้มันหยุดสัก แป๊บหนึ่ง แล้ว transition เร็วๆหยุดสักแป๊บหนึ่งแล้ว transition เร็วๆก็เสร็จได้อ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาเซตมุมกล้องกัน สมมุติถ้าเราชอบมุมกล้องแบบนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับอ่ะต่อไป เราจะใส่ text content ใส่สีหน่อย อ่ะใหญ่ๆเลย content ถ้ามุมกล้องรู้สึกมันใกล้ไปมันไกลไปก็สามารถมาเซตได้นะครับกดตกลง หรือถ้ามันรู้สึกใกล้ไปก็ซูมออก แล้วก็จัดมุมกล้องได้เหมือนกันนะครับกดตกลง ปึ้ง อ่ะทีนี้อ่าแล็ปท็อปเขาว่าแล็ปท็อปก็ให้เราไปหาโน้ตบุ๊กเลยให้เราหาโน้ตอ่ะตรงนี้มีพอดี ให้เราหาโน้ตบุ๊กอ่าโน้ตบุ๊กนี่ แล็ปท็อป กดซูมดูถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยน position ได้ เอาล่ะ ทีนี้เรามา preview กันดู ในที่นี้สมมุติถ้า มันเขียนนานไปเราก็สามารถที่จะปรับให้มันเร็วขึ้นก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะ สามจุดศูนย์ ไหนดูซิจะเร็วขึ้นไหม อ่าโอเคเร็วขึ้นแล้วอ่าคำว่าแล็ปท็อปอยากจะให้มันเร็วขึ้นอีกปึ้ง อ่า content แล็ปท็อปอ่าซอฟต์แวร์ อันนี้ผมเตรียมมาแล้วนะครับอ่าคำว่าซอฟต์แวร์อันนี้เรา อันนี้ผมจะดึงมาจากข้างนอกถ้าหากว่าในโปรแกรมเนี่ยมันไม่มี อ่ะเช็คดู โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมา preview กันดูนะครับว่าโปรเจกต์ที่เราทำตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามา preview ตั้งแต่ต้นกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ในช่วงนี้เราก็สามารถที่จะคิดบทพูดได้เลย หรือว่าจะพูดตามที่เราเขียนในสคริปต์ก็ได้นะครับอ่าอันนี้ก็เราก็ลองดู preview ว่าตอนที่เรานำออกไป Export แล้วก็พอเราจะใส่บทพูดเนี่ย จะเป็นยังไง ในระหว่างนี้ก็สามารถดูได้นะครับ ในระหว่างนี้ก็คิดบทพูดรอไว้เลย อ่า อันนี้คือการ preview นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมมีอยู่ทริคนึงให้เพื่อนๆดูนะครับ พอมันเล่นเสร็จเนี่ย เราไม่อยากให้มันซูมออก เราก็กด ที่ คำว่า zoom at end นะครับ มันจะไม่ซูมออก ตรงนี้เราสามารถที่จะติ๊กถูก จะเลือกก็ได้หรือไม่เลือกก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลย ต่อไปทำการ Export และ Render กันนะครับสำหรับการ Render ง่ายๆเลย ให้เรากดที่ตัวนี้นะครับ Download or Publish Scribe Video กดไปเลยปึ้ง อันนี้ก็มีให้เลือกว่าจะให้ซูมออกหรือเปล่า ถ้าไม่อยากก็ติ๊กออก แต่ถ้าอยากให้มันซูมออกเป็นภาพโดยรวมก็กดติ๊กถูกนะครับ ต่อมาตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกให้เป็น PowerPoint ก็ได้ จะเซฟไปไหนก็ได้ หรือว่าอันนี้คือเซฟลงเครื่อง ถ้าเรากดเซฟลงเครื่องปุ๊บ มันก็จะมีให้เลือกเป็นแบบนี้ ต่อมาสำหรับอันนี้ก็คือไซส์ของวิดีโอ ถ้าเรากดบวกปุ๊บจะเป็นการเพิ่มไซส์สำหรับในตัวฟรีเนี่ย ถ้าหากว่าเราเราอยากจะให้ไซส์วิดีโอเนี่ยมันใหญ่ขึ้น เราก็ต้องไปเป็นตัว Pro อ่าเราก็สามารถที่จะ render ออกมาเป็นตัว Full เอช ดี แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวฟรีเนี่ย ในตัวทดลองใช้เนี่ยก็จะสุดแค่ หกสี่ศูนย์ อันนี้ก็ตั้งชื่อวิดีโอนะครับ อันนี้ก็เลือกว่าตอน render เสร็จเนี่ยจะให้ไปเซฟที่ไหนก็สามารถที่จะเลือกได้ เดี๋ยวผมขอ render สักแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวเราจะมาลุยกันต่อนะครับ เอาละครับ ตอนนี้วิดีโอก็ render เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิดีโอเนี่ยถ้าหากว่า render เสร็จแล้วให้เราไปที่ที่เราเซฟเอาไว้ในโปรแกรมนะครับ อันนี้ผมเซฟไว้ในเดสก์ท็อปมันเลยโผล่มาตรงนี้อ่ะทีนี้เรามา preview ดูกัน อ่า preview ปุ๊บ ตอนนี้เราก็สามารถเช็คได้ว่าทุกอย่างมันโอเคไหมอ่ะถ้าตอนนี้ทุกอย่างโอเคนะครับ ก็ถือว่าวิดีโอของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถามว่าเสร็จสมบูรณ์ยัง ถือว่าประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือเป็นการใส่เสียงพูดของเรา การใส่ sound แล้วก็นำไปแล้วก็ Export ขั้นสุดท้ายก่อนที่จะนำไปใส่ในแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอหน้าเราจะมาลุยกัน